สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป pick a card ในหัวข้อที่ว่าเขานะคะกำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่เนาะ แบ่งออกเป็น 4 กองนะคะ ก็คือไส้เดือนนะคะ มดดำ แรดคูน แล้วก็ กระต่ายนะ <laughs> ถึงกับลืมไปชั่วครู่กระต่ายนะคะ อย่าลืมว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ เนื้อหาอาจจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้สลับกันระหว่างคุณและเขาได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากแม่หมอนะคะ โอเค จะพูดอะไรต่อ <laughs> จังเถอะไปเริ่มที่กองแรกกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวจบจากคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเริ่มทยอยลงคลิป bi weekly ของต้นเดือนพฤศจิกายนนะจ๊ะ เดี๋ยวก็รอดูกันได้เนาะ มา คุณได้เป็น release your ex นะคะ express your love แล้วก็ romantic feeling นะ กองนี้ถามหาคนเก่าหรือเปล่าเนี่ย ขึ้นมาชัดมากเลย ขอ ดู หน่อยค่ะ ชาวกองที่หนึ่งคะ คนที่คุณมาถามถึงเขากำลังคิดอะไรอยู่คะ โอ้ my god กองที่หนึ่งถามว่าเขากำลังคิดอะไรกับคุณอยู่กองนี้น่าจะชัดเจนนะคะว่าถามถึงแฟนเก่าคนเก่าๆเนาะหรือถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นคนที่แบบเพิ่งเลิกลากันไปโดนเทกันไปอะไรแบบเนี้ยสิ่งที่เขาคิดกับคุณคือความทรงจำเก่าๆที่โคตรจะเจ็บปวดเลย10ดาบยังขึ้นอยู่นั่นแปลว่าเขาคิดถึงคุณทีไรเขาคิดถึงแต่เรื่องที่มันแย่ๆคิดถึงแต่เรื่องที่แบบโอ้โหมันจบลงแบบงงๆมันจบลงแบบมันก็ไม่งงหรอกมันก็คงจะจบแบบแย่ค่ะ bad end เลยแหละนะเขารู้สึกว่าการไม่ได้คุยกับคุณน่าจะเป็นอะไรที่เยียวยาเขาได้ที่สุดแล้ว ถ้าจะให้กลับมาคุยกันเขาเองก็คงไม่โอเค มันมีเหตุผลทั้ง108มากๆเลยอะที่จะทำให้เขาไม่อยากกลับมาหาคุณหรือแม้แต่จะพูดคุยกับคุณซะด้วยซ้ำมันเป็นความรู้สึกที่แบบโอ้โหเจ็บปวดมากไม่ไหวแล้วไม่อยากคุยเอาจริงๆชีวิตเขานะตอนนี้ไม่เป็นอันทำมาหากินเลยนะทำงานก็ไม่ได้ทำมัวแต่แบบ อ้องเบอร์เบอร์อะไรแบบเนี้ยอาจจะทำงานออกมาแล้วไม่ได้ดีโดนคนที่ทำงานบ่นโดนคนที่ทำงานด่าหรือการเรียนของเขาก็แบบแย่ลงมากๆอะไรแบบเนี้ยเนาะ ขอดูหน่อยค่ะคุณไปทำอะไรเขาเนี่ยเขาถึงเป็นได้ขนาดนี้ โห ถามว่าทำไมเขาถึงเป็นได้มากขนาดนี้มันเป็นเหตุผลบางประการนะคะ ขอดูสองถ้วย reverse หน่อย มันเหมือนกับแบบ คุณอาจจะบอกเลิกเขาเพียงเพราะว่าไม่ได้รักแล้ว ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นแล้ว ไม่ได้ต้องการแล้ว The Star มา reverse คุณอาจจะแบบไปบอกเลิกเขาโดยที่เขาแบบว่าเขาไม่ต้องเขาคุณไม่ต้องการเขาแล้วนะ คุณอะไรแบบเนี้ย คุณกำลังคุยกับคนอื่น คุณกำลังมีคนใหม่ คุยในแบบขั้นพื้นฐานยังไม่ได้จริงจังอะไรกับใคร ก็ไม่ได้เรียกว่ามือที่3ถูกไหม แต่มันเป็นอารมณ์แบบก็ไม่ได้รักเธอแล้ว ก็รู้สึกกับอีกคนนึงมากกว่า แล้วแบบมันเป็นอะไรที่แบบดูหวือหวา คนใหม่เขาดูดีดูเด่นกว่าอะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบอยากจะตัดอยากจะเทเขาแล้วก็เทเขาไปเลยอะไรแบบเนี้ย จนวินาทีเนี้ย วินาทีณตอนนี้เนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบเหมือนการตัดสินใจของคุณมันเป็นอะไรที่พลาด หรือไม่ก็มันยังแบบเป็นการตัดสินใจที่ยังไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วน มันเลยกลายเป็นแบบคุณยังเลยต้องมานั่งถามนะตอนนี้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขายังโอเคกับคุณอยู่ไหม เพราะมันไพ่มันก็ขึ้นชัดเจนว่าคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกรักเขาขนาดนั้นแล้วก็จริง แต่มันมีความผูกพันที่คุณเองก็ยังคิดถึงเขายังต้องการตัวเขาอยู่ แล้วแบบการตัดสินใจที่มันดูรวดเร็วจนเกินไป มันเลยทำให้คุณรู้สึกเสียดายกับความสัมพันธ์นี้ในระดับหนึ่งนะคะ ขอดูหน่อย แล้ว เขามีเกณฑ์จะ take action อย่างไรกับคุณคะ หมอว่าเขาคงไม่ทักไม่ทำอะไรเกี่ยวกับคุณแล้วแหละ เขาน่าจะปล่อยให้เรื่องของคุณเป็นเรื่องของความเพ้อฝันและให้มันอยู่ในจินตนาการ พอไม่ทักไม่คุย <coughs> ไม่ทักไม่คุยไม่ตอบโต้ไม่อะไรและปล่อยให้คุณค่อยๆเฟดหรือหายตัวไปใน ความเป็นจริงจะดีกว่าอะไรแบบเนี้ย คือเขาโอเคแล้วอะกับการที่แบบไม่มีคุณนะตอนนี้ นะคะ ขอดูหน่อยแล้วถ้าคุณทักไปเองล่ะคะ <coughs> ถ้าคุณทักไปเขาจะโอเคไหม <coughs> โอ้ยเสมหะ ถ้าคุณทักไปเขาจะโอเคหรือไม่นะ แม่หมอว่า มันขึ้นเป็น Magician อะเขาไม่โอเคนะ คือถ้าคุยเผินๆได้โอเค แต่ว่าถ้าแบบคุยเพื่อพัฒนาแม่หมอคิดว่าเขาไม่เอาแล้วนะคะ เขาไม่เอาแหละ ไม่แม้แต่จะอยากเปิดใจให้คุณกลับเข้าไปซะด้วยซ้ำ ให้คุยเป็นเพื่อนโอเคไม่ว่า แต่ถ้าคุยเพื่อพัฒนาอะไรแบบนี้เขาไม่เอาแล้วนะ ขอดูหน่อยค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นยังไงคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตมันขึ้นเป็น King Cup กับ Nine of Cup Reverse อะแม่หมอว่าคุณอาจจะต้อง ไปโฟกัสคนที่คุณได้เลือกแล้วอะค่ะ ถ้าสมมุติมันสลับกันอะไรแบบเนี้ยนะ ถ้ามันสลับกันก็อาจจะกลายเป็นว่าแบบเขาเองต่างหากที่เป็นคนมีมือที่3อะไรแบบเนี้ยนะคะ แม่หมอคิดว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจะต้องเป็นอารมณ์แบบมันจะมีคนนึงที่มองอีกคนนึงกำลังพอดรักกับอีกคนนึงอะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาหนีคุณไปแล้ว และเขาก็คงไม่กลับมาแล้วเหมือนกันส่วนคุณเอง ก็อาจจะตัดสินใจที่จะมีคนอื่นแล้ว มันก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินไปแบบนั้นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องโฟล์ไปเรื่อยๆอะค่ะ ในเมื่อคุณเป็นคนเลือกที่จะให้มันเป็นแบบนี้ คุณก็ต้องแบบให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณเองก็ต้องดูแลจิตใจคนใหม่ด้วย เพราะว่าคุณเป็นคนไปเลือกเขาเอง แล้วคุณก็เทคนนึงเองนะคะ เนาะทีนี้ romantic feeling ขึ้นมาเพื่อบอกว่าคุณอาจจะอยู่ในจุดที่แบบกำลัง in love นะคะ อะไรแบบนี้นะ express your love ขึ้นมาเพื่อบอกว่าเนี่ย มันเหมือนกับแบบคุณเลือกอีกคนนึงแล้วอะแล้วคุณก็ปล่อยอีกคนนึงไปแล้วเหมือนกันนะคะ เนี่ย release your ex กับ express your love คุณเลือกที่จะปล่อยอีกคนนึงแล้วไปบอกรักอีกคนนึงแทนอะไรแบบนี้เนาะ นะคะ ทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ราศีพฤษภนะคะ Virgo ราศีกันย์ และก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุดินออกบ่อยมากเลยนะช่วงนี้ <laughs> ไปเราไปต่อกันที่กองที่2กันนะคะ มาค่ะมดดำคุณได้ wedding นะคะ คุณได้ let your friend help you แล้วก็ separation นะคะ มา ขอดูหน่อยค่ะ กองที่2คนที่คุณมาถามถึงเขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ค่ะ ในชาวกองที่2ถามว่าสิ่งที่เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่คือเรื่องอะไร ขึ้นเป็น The World แม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณ คิดถึงมาก คิดถึงมากจริง คิดถึงแบบคิดถึงสุดๆ ไม่รู้จะยังไงแหละ กองนี้ถามถึงหาแฟนหรือเปล่า เพราะ The Emperor กับ The Empress Reverse ทั้งคู่เลย ถ้าเป็นแฟนกันนะคะ ก็คงจะคิดเป็นอารมณ์ประมาณนี้แหละ ต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันรักกันซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้เนาะ แต่ถ้าไม่ใช่แฟนกันนะ แม่หมอมองว่ามันเป็นอารมณ์แบบต่างฝ่ายต่างมีคู่ครอง มีแฟนเป็นของตัวเอง และ แอบมาคุยกันกุ๊กกิ๊กกันอะไรแบบนี้หรือเปล่า หรือบางคนอาจจะถามหาเพื่อนที่แบบติดผัวติดเมียมากอะไรแบบนี้ไม่สนใจเพื่อนเลยอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ มันก็แล้วแต่เคสเนาะมันขึ้นเป็น The Tower แล้วก็ The Sun Reverse ป้าคิดว่าในเคสที่แบบต่างฝ่ายต่างมีเป็นของตัวเอง หรือมีคนคุยเป็นของตัวเองแล้วได้มาเจอกันในณเวลาที่มันไม่เหมาะสมอะไรแบบนี้น่าจะใช่มากกว่า เพราะว่าไพ่มันขึ้นเป็น The Sun กับ The Tower Reverse ซึ่งหมายความว่ามันดูผิดที่ผิดเวลาและเป็นความสัมพันธ์ที่ยากที่จะเป็นไปได้มากๆเลยนะคะ แม่หมอขอ confirm สถานะของพวกคุณสองคนหน่อยสิสถานะอะไรกันคะ ขอดู <coughs> ขอดู King of Cup หน่อยค่ะ สถานะของพวกคุณและเขามันดูเป็นเหมือนอย่างที่พูดเลยอะเพราะว่า มันดูผิดที่ผิดเวลาต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีกัน แต่อาจจะเป็นไปไม่ได้เขาคนใดคนหนึ่งอาจจะมีแฟน หรือคุณทั้งคู่มีแฟน หรืออะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นเคสที่แบบเป็นแฟนกันแล้วมาดูกันก็โอเคไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่คิดว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งมากกว่าเนาะ มันดูแบบผิดที่ผิดเวลาเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ แล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่แบบเลิกลากันไปแล้วอีกคนนึงไปมีแฟนแล้วก็ได้นะคะ ขอดูหน่อยว่าเขามีแนวโน้มจะ take action อะไรกับคุณไหมคะ แนวโน้มที่เขาจะ take action กับคุณแม่หมอคิดว่าเขามีแนวโน้มว่าเขาจะต้องตัดสินใจบางอย่าง เพื่อจบอะไรบางอย่าง แล้วก็จะได้เริ่มต้นใหม่อะไรกับคุณเนี่ยนะ เหมือนเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาต้องการคุณ เขาเลยเลือกที่จะเทความสัมพันธ์ที่ อาจจะยังไม่ใช่สำหรับเขาแล้ววกกลับมาหาคุณ แต่ประเด็นคือไพ่มันยังเป็น2ดาบ reverse ซึ่งแปลว่ามันยังอาจจะต้องใช้เวลาสักเดือนถึง3เดือนอะไรแบบนี้ในการตัดสินใจไพ่มันยังขึ้นเป็น The Devil แม่หมอคิดว่าเขายังคิดถึงคุณและเขาต้องการคุณมากๆ เขาเป็น king คุณเป็น queen อะไรแบบเนี้ย แต่การตัดสินใจที่แบบก่อนหน้านี้เขาอาจจะรีบร้อนจนเกินไปจนทำให้เลือกคนผิดอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้เขาจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการที่จะตัดใครสักคนหนึ่งออกไป มันไม่ใช่แค่แบบว่าเฮ้ยเธอเราเลิกกันเถอะเราจะไปหาอีกคนหนึ่งมันไม่ใช่แบบนั้นอะนะคะ มันยังเป็นอะไรที่แบบต้องรอรอบและจังหวะอะไรแบบนี้เนาะนะคะ ทีนี้ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตมัน มีโอกาสที่คุณกับเขาถ้ามันเป็นจังหวะที่เขาเลิกความสัมพันธ์กับคนในปัจจุบันของเขาเรียบร้อยแล้วมันมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้มีการกลับมา reunion หรือได้เริ่มต้นใหม่หรือได้เริ่มต้นเลยแหละไม่ต้อง reunion หรอกนะคะเพราะบางคนเขาไม่ได้เคยคบกันเนาะได้เริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้แต่ไพ่มันขึ้นเป็น The Wheel of Fortune Reverse ซึ่งหมายความว่ามันจะมีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีขึ้นสุดแบบลงสุดมันจะมีแบบ everything jingle bell เลยนะคะแต่อยากให้รู้ไว้นิดนึงว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีความเป็น The Devil ซึ่งหมายความว่าความผูกพันที่ดึงกันเอาไว้ทำให้แบบว่ามันจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเข้ามาหากันไม่ว่าจะหนีกันไปสักกี่ครั้งเดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะได้วกกันกลับมาใหม่อยู่ดีเนาะนะคะทีนี้ separation ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่คุณกับเขาจะได้อยู่ร่วมกันณตอนนี้เนาะ Let your friend help you นะคะดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้จำเป็นที่จะต้องให้เพื่อนช่วยนะคะต้องมีพ่อสื่อแม่ชักนะแล้วก็ wedding นะคะคือคู่ของคุณเนี่ยถ้าคบกันดีๆมีโอกาสอยู่กันถึงแต่งงานเลยนะเพราะมันขึ้นเป็นสี่ไม้กับ wedding นะคะ ทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะได้แก่ อ่ะ กระจายหมดทีนี้ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและก็ลีโอราศีสิงห์เนาะ ไปค่ะเราไปต่อกันที่ชาวกองที่3กันนะ และคุณค่ะคุณได้เป็น very soon first chemistry นะคะ มาค่ะชาวกองที่3ขอดูหน่อยว่าคนที่คุณถามถึงเนี่ยเขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่คะ เขากำลังคิดอยู่ว่าทำไมเรื่องของเรามันถึงเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบนี้ในที่นี้คือแบบ มัน ไม่เป็นมิตรภาพไม่ขอดูหน่อยว่าเขาคิดอะไรวะ <laughs> หกถ้วย reverse นี่คืออะไรเนี่ย คือเขารู้สึกว่าเรื่องของคุณกับเขาอะทำไมอยู่ดีมันถึงแบบจบแบบงงๆทำไมอยู่ดีถึงเงียบหายไปทำไมอยู่ดีๆเราสองคนถึงปล่อยมือกันทำไมแค่คุยกันดีๆยังทำกันไม่ได้เขาคิดเรื่องคุณเยอะมากเลยนะเขาคิดแบบหลายเหตุผลหลายแขนงมากเลยว่าทำไมเขาต้องอีโก้ใส่คุณทำไมคุณต้องมีกำแพงกับเขาทำไมเราถึงคุยด้วยกันดีๆไม่ได้ทำไมการคุยกันแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องทะเลาะกันทุกทีแล้วทำไมความสัมพันธ์มันถึงอยู่ดีๆถึงได้เงียบหายไป ทำไมมันถึงแบบเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ทำไมเราถึงไม่เปิดใจกันอะไรแบบเนี้ยเขาคิดอะไรแบบนี้แบบเยอะแยะมากมายก่ายกองมากๆเลยคิดแบบร้อยปัญหาทั้ง108อะแล้วเขาก็ยังหาคำตอบไม่ได้ด้วยว่าทำไมนะคะในหัวมีแต่คำว่าทำไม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 ขอดูหน่อยค่ะ แล้วสาเหตุที่ทำให้คุณกับเขาถึงคุยกันไม่รอดเนี่ยคืออะไรคะ สาเหตุที่ทำให้คุณกับเขาคุยกันไม่รอดเนี่ยมันขึ้นเป็นพระสังฆราชซึ่งหมายความว่าผิดที่ผิดเวลาแน่นอนหรือเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ยังต่างฝ่ายต่างไม่มากพออะไรแบบเนี้ยคือไพ่มันขึ้นเป็น4ถ้วยมันอาจจะคุณอาจจะ กระโดดกลับเข้าไปในความสัมพันธ์ในตอนที่เขารู้สึกไม่อยากคุยแต่พอคุณเดินออกมากลับกลายเป็นเขาเองที่ต้องการตัวคุณอะไรแบบเนี้ย มันเป็นอารมณ์แบบตอนที่คุณอยู่เขาไม่อยากคุยแต่พอคุณไปเขากลับต้องการอะไรแบบเนี้ยนะคะมันเลยกลายเป็นว่าแบบเขามานั่งคิดทบทวนหลายรอบมากๆว่าทำไมตอนคุณอยู่เขาถึงแสดงปฏิกิริยาแบบนั้นแต่พอคุณไม่อยู่แล้วเขาถึงกลับต้องการตัวคุณอะไรแบบเนี้ยแม่หมอขอดูสถานะของเขาหน่อยสิว่าทำไมเขาถึงทำตัวเหมือนคนมีแฟน สถานะของเขาดูเป็นคนโสดคนหนึ่งที่ อยากมีคนคุยอะนะคะคุณกับเขาอาจจะพยายามคุยกันอย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งวินาทีหนึ่งคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคในความสัมพันธ์นี้แล้วอะนะคะขอดูหน่อยซิเขามีแนวโน้มจะ take action อะไรกับคุณไหมคะ ถามว่าเขามีแนวโน้มจะ take action อะไรกับคุณไหมขอดูเดทหน่อยแซะ มีแนวโน้มว่าเขาอาจจะทักมานะคะแต่การทักมาของเขานั่นแปลว่ามันจะไม่สม่ำเสมอแน่ๆคือต่อให้ไพ่มันขึ้นเป็น The Temperance แต่มันขึ้นคู่กับ6ถ้วย Reverse ซึ่งหมายความว่าเขาจะทักมาแค่ประเดี๋ยวประดาวแล้วเขาก็จะหายไปอะค่ะเหมือนการทักเหมือนการมาของเขาในครั้งนี้มันแค่แบบพิสูจน์ว่าคุณยังอยากคุยกับเขาไหมคุณต้องการเขาไหมคุณยังรู้สึกดีกับเขาไหมการทักมาของเขายังเป็นแค่ไพ่เด็กซึ่งหมายความว่าเขาต้องการคุณกลับไปแต่ก็ไม่ได้มากที่จะทำให้เขาต้องกระเตื้องที่จะแบบมาดึงคุณกลับไปมาต้องมาลากคุณกลับไปอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่ถึงขนาดกอดเข่าแล้วแบบว่าเฮ้ยเธอกลับมาเถอะแต่มันแค่แบบว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมแค่นั้นมากกว่านะคะเขาแค่อยากคุยอ่ะเขาก็จะพยายามทำอะไรที่แบบว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องพยายามไม่ต้องเหนื่อยไปขนาดนั้นแค่แบบอยากคุยก็ทักไม่พอคุยเสร็จจบปัญหาก็ไม่คุยแล้วอะไรแบบนั้นมากกว่าทีนี้ถามว่าแนวโน้มความขอดูหน่อยความรู้สึกของเขาจริงๆที่มีต่อคุณคืออะไรคะมันดูเป็นอะไรแบบเลอะเทอะมากเลย <laughs> เสียเวลากับการคุยกับคนแบบนี้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือการที่คุณหายไปจากชีวิตเขาหรือการเดินเข้ามาโดยไม่แบบอยู่ดีๆก็เดินเข้ามาแล้วอยู่ดีก็เดินออกไปเนี่ยนะคะมันทำให้เขารู้สึกแย่และการเป็นแบบนี้มันทำให้เขารู้สึกแบบเขาถอดใจขึ้นเรื่อยๆเขาเริ่มรักคุณน้อยลงเริ่มรู้สึกกับคุณน้อยลงไพ่มันขึ้นเป็น The Empress ซึ่งหมายความว่าเขารักคุณนะเขารักคุณมากแต่ว่าถ้าคุณก็ยังทิ้ง ทำให้เขาเหมือนกับแบบว่าเป็นแค่คนปกติทั่วไปเหมือนกับมนุษย์คนอื่นๆอะไรแบบนี้เขาเองก็โอเค ที่จะปล่อยให้คุณหายไปเหมือนกันคือเขารู้สึกดีกับคุณแต่ถ้าเมื่อคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นแค่คนธรรมดาในสายตาคุณเขาก็โอเคที่จะปล่อยให้คุณหายไปนะคะทีนี้ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นยังไงคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตไพ่มันขึ้นเป็น The Devil Reverse อะคือความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันถ้ามันยิ่งนานนะคะไปไปกลับกลับกันนานขึ้นนานขึ้นอะไรแบบเนี้ยมันจะมีแต่ความรักที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่องของแบบความต้องการในเรื่องของเซ็กความต้องการในเรื่องของร่างกายความต้องการในเรื่องของทรัพย์สินอะไรแบบเนี้ยมันจะไม่มีแหละมันจะเป็นเรื่องของความรักล้วนๆเหมือนการหายไปของคุณแต่ละครั้งและการกลับมาในแต่ละครั้งมันทำให้เขารู้สึกว่า เนี่ยคือความรักความรักจริงๆอะไรแบบเนี้ยเขามีแต่จะรักคุณมากขึ้นรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นกำแพงของเขาก็เริ่มน้อยลงมากขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกคือมันยังไงมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ Chemistry ขึ้นมาเพื่อบอกว่าเขาคงหาคนแบบคุณที่ไหนไม่ได้แล้วแหละคนที่ความคิดตรงกันความนิสัยตรงกันอะไรแบบนี้เนาะ flirt ขึ้นมาเพื่อบอกว่าคุณกับเขามีแนวโน้มได้คุยกันนะคะได้คุยได้ flirt กัน very soon เร็วๆนี้แน่นอนนะคะอ่ะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ราศีกันย์ กรกฎค่ะและก็พฤษภเนาะกันย์กรกฎพฤษภนะคะ มาค่ะกองที่4กองสุดท้ายของเรา Rabbit นะคะ คุณได้เป็น Love Yourself First นะคะ Retreat แล้วก็Healing Family Issue นะคะ มาค่ะกองที่4ขอดูหน่อยว่าคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่คะ โอ้โห กองนี้ถามว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณแม่หมอรู้สึกว่าเขากำลังคิดว่าทำไมมันมีปัญหาเยอะจัง <laughs> คือทำไมในความสัมพันธ์ของเขากับคุณมันปัญหาเยอะขนาดนี้ มันเริ่มจากอะไร อะไรคือปัญหา อะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขามัน ชะงักมันไปกันไม่รอด หรือทำไมเราต้องทะเลาะกัน10ไม้มันขึ้นมาเขารู้สึกว่ามันเหนื่อย อะไรคือปัญหาที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยขนาดนี้กับความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะนิ่ง อยากจะเงียบแล้ว แต่คุณขึ้นเป็นควีนเหรียญซึ่งหมายความว่าบางครั้งคุณดูเจ้ากี้เจ้าการ หรือต้องการนู่นนี่นั่นมากจนเกินไป ดูควบคุมเขามากจนเกินไป คือในความคิดคุณอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ควบคุมอะไรหรอก แต่ว่าในความรู้สึกของฝ่ายเขา เขารู้สึกว่ามันเหนื่อย มันหนัก ทำไมต้องทำตามความต้องการของคุณแค่ฝ่ายเดียว ทำไมเขาถึงไม่มีสิทธิ์มีเสียงในความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกเหนื่อย ปัญหามันเยอะมาก The Tower มันขึ้นมา การทะเลาะกันครั้งล่าสุดเนี่ย แทบจะทำให้เขาหัวแทบระเบิดเลยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ปัญหาในความสัมพันธ์มันคืออะไรคะ เขาถึงคิดเยอะขนาดนี้ ปัญหาในความสัมพันธ์มันคืออะไร เขาถึงคิดเยอะขนาดนี้ คือการที่มันมีคนหนึ่งจริงจังกับความสัมพันธ์มากจนเกินไป และรู้สึก คือแบบในสายตาของคนคนนั้นที่จริงจังอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้จริงจัง อ่ะ มันก็เป็นเรื่องปกตินี่ที่ฉันจะแบบนู่นไม่ได้นี่ไม่ได้ มันเป็นเรื่องปกติไหม เธอไปไหนเธอก็ต้องบอก เธอไปไหนเธอก็ต้องรายงาน เธอก็ต้องแบบเอาฉันไปด้วยสิ อะไรแบบเนี้ยนะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ยเขาอึดอัดความเป็น The World กับความเป็น The Strength แล้วก็สองถ้วยเนี่ย มันหมายความว่ามันมีคนนึงในความสัมพันธ์ที่แบบอยากจะเข้ามาอยู่ในโลกแบบแทรกตัวเข้ามาเลยนะ แบบกระเทาะโลกแบบอยู่ดีๆก็ landing ลงมาเลยอะไรแบบเนี้ย แล้วแบบเขาก็พอเข้ามาเสร็จปุ๊บก็เป็น The Strength เลยนะคะ อย่างนู้นต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้น ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความรักค่ะ คุณรักเขา คุณเลยอยากให้เขาแบบดีขึ้นในแบบที่คุณต้องการ แต่ว่า คุณลืมคิดไปว่าเขาก็เป็นตัวเขาอะค่ะ เขาเป็นตัวของเขาไม่ใช่ฝาแฝดของคุณ ฝาแฝดมันยังไม่เหมือนกันเลยถูกป่ะที่จะแบบต้องเป็นไปตามความต้องการของคุณหมดซะทุกอย่างอะไรแบบนี้คืออันเนี้ยคือปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะที่ทำให้เขาคิดมากขนาดนี้นะคะ ขอดูหน่อย แล้วเขามีแนวโน้มจะ take action อะไรคุณไหมคะ แนวโน้มที่เขาจะ take action กับคุณเนี่ยแม่หมอคิดว่าเขาค่อนข้างที่จะระวังมากๆเลยนะ การทำอะไรของเขาแต่ละอย่างเขาจะพยายามทำตามความต้องการของคุณหนักมาก แต่พอมันผิดนิดผิดหน่อยเอาแล้วนะคะ คุณเริ่มชี้นิ้วสั่ง คุณเริ่มมีคำกร่นด่า คุณเริ่มแบบมีคำพูดที่ทำร้ายจิตใจเขา การกระทำแบบนี้มันยิ่งจะทำให้เขารู้สึกแย่แย่แย่แล้วก็แย่ไปอีกนะคะ มีแนวโน้มว่าในอนาคตณข้างหน้าเนี่ยเขาอาจจะ เลือกที่จะแบบไม่ทำตามความต้องการคุณและมันเป็นอารมณ์แบบอดทนมามากพอแล้วไม่ทนแล้วนะ มันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะไพ่มันขึ้นเป็น Knight Sword Reverse ซึ่งหมายความว่าเขาจะไม่ทำตามความต้องการของคุณแล้วนะในอนาคตข้างหน้านะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อคะ แนวโน้มในความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตไพ่มันขึ้นเป็น King Pen Reverse กับ Queen ไม้ Reverse ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ หรือเรื่องที่แบบว่าเราเจ้ากี้เจ้าการเขามากจนเกินไป เพราะไพ่มันขึ้นมาบอกแล้วว่าในอนาคตต่อให้เขารักคุณมากแค่ไหนเขาจะไม่ทนแล้วไม่อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็ไม่รับฟังการกระทำของคุณแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ให้ระวังนะจ๊ะ อะไรที่แบบปล่อยได้ก็ปล่อย อะไรที่แบบว่าไม่ต้องไปเจ้ากี้เจ้าการมากได้ก็ทำเถอะนะ Healing Family Issue ขึ้นมาเพื่อบอกว่าเนี่ยเขาพยายามทำตามความต้องการของคุณหลาย ๆ ครั้งมาก แต่หลาย ๆ ครั้งเขาก็โดนคำพูดของคุณทำร้ายจิตใจมาเหมือนกันนะคะ Retreat ขึ้นมาเพื่อบอกว่าเขาอยากจะ disconnect จากโลกของคุณแล้วนะ เขาไม่อยากแล้วอะไม่อยากรับรู้อะไรเกี่ยวกับตัวคุณแล้วนะ Love yourself first เนี่ยมันขึ้นมาเพื่อบอกว่าเขาเริ่มรักตัวเองมาก ๆ แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็อะไรผ่อนได้ก็ผ่อนนะจ๊ะ ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ธาตุลมค่ะ กุมภ์ ตุลย์เมถุน เวอร์โกราศีกันย์ และก็พิจิกนะคะ กุมภ์ ตุลย์เมถุน กันย์ พิจิกนะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้ครบแล้วเนาะไปแล้ว สวัสดีค่ะ